สวัสดีท่านผู้ชม วันนี้มาพบกับการช่วยเหลืออุทกภัย พื้นที่จังหวัดนราธิวาส การสนับสนุนจากเพื่อนเพื่อนสโมสรโรตารี่ต่างๆในประเทศไทย ให้การสนับสนุนเพื่อทำถุงยังชีพและอุปกรณ์ของใช้ยามจำเป็นเร่งด่วน เพื่อเยียวยาเบื้องต้นให้กับชาวนราธิวาส วันนี้ไปพบกันที่อำเภอยี่งอ จังหวัดนราธิวาส เชิญชมบรรยากาศได้ครับ
ท่านนายกสโมสรโรตารี่จังหวัดนราธิวาส ท่านผู้กำกับ ของอำเภอยี่งอ และก็ทีมคณะกรรมการของสโมสรโรตารี่ทุกท่าน แล้วก็ทีมงานของของหมู่บ้านวันนี้นะ ก็ต้องเบื้องต้นต้องขอบคุณทางสโมสรโรตารี่นราธิวาส ที่ได้มารินน้ำใจกับที่นี่นะหมู่ที่สองบ้านโกเลงตำบลยี่งออำเภอยี่งอ จังหวัดนราธิวาส ก็ต้องในนามนะเบื้องต้นในนามตัวแทนของพี่น้องหมู่บ้านโกเลงก็ต้องขอบคุณ ทางสโมสรทางนายกและก็ทีมงานของสโมสรโรตารี่นราธิวาสซึ่งได้มารินน้ำใจให้พี่น้องที่นี่ เบื้องต้นทางทางเราก็ทราบดีทางผู้กับทางพวกเราที่อยู่ในพื้นที่ทางคุณครูแดอะไรก็เลยได้ลุยมาวันนั้นนะนะอาจจะหลายๆพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่ระหว่างสะพานกับสะพานซึ่งซึ่งตรงกลางเนี่ยเป็นเส้นทางน้ำที่มาแรงจากทางนู้นแล้วก็มาตรงนี้อาจจะบ้านข้างๆพัง สองบ้านบ้านนู้นพังแล้วก็รถรา จมน้ำอะไรก็เยอะนะ เพียงแต่ว่าคนไม่ไม่มีหน้าที่เสียชีวิต แล้วก็พวกสัตว์ควายอะไรเนี่ยไฟไหม้ในวัวก็หลายตัวที่ตายในพื้นที่ตรงนี้ก็เหมือนกับพื้นที่ที่อื่นนะหลายๆพื้นที่ครับเบื้องต้นต้องขอบคุณนะทาง นายกแล้วก็ทีมงานทุกๆท่าน แล้วก็หลายท่านได้รู้จักพี่อุอะไรแล้วก็นะ ท่าน พวกเราหลายๆท่านรู้จัก ในทีมงานสโมสรโรตารี่นราธิวาสเนี่ยทุกท่านมีร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็พร้อมที่จะทำงานในปี หกเจ็ดปีนี้เพื่อพี่น้องชาวนราธิวาสครับขอบคุณมากครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์เรียนผู้กำกับสภ.ยี่งอนะคะแล้วก็คณะตำรวจอ่าแล้วก็ ท่านนายกก่อตั้งนะคะแล้วก็มนเมตโรทาเรียน พี่พี่พี่ยุทธนะคะที่ประสานงานที่ในพื้นที่เจ้าของพื้นที่ยี่งอวันนี้นะคะแล้วก็ตัวแทนหมู่บ้านตัวแทนอำเภอแล้วก็ชาวบ้านทุกท่านนะคะ ดิฉันนายกตรวจมรินีบอเถาะนะคะเป็นนายกสโมสรโรตารี่นราธิวาสนะคะ สโมสรโรตารี่นะคะไม่ใช่ลอตเตอรี่นะคะ แล้วก็เงินที่เราได้มาไม่ได้มาจากการ แทงหวยอะไรใดๆทั้งสิ้นไม่ใช่นะอยากอยากให้พวกเราเข้าใจนะว่าไม่ใช่ลอตเตอรี่โรตารี่หรือโรตารี่เนี่ยเป็นสโมสร องค์กรองค์กรหนึ่งนะคะที่บำเพ็ญประโยชน์นะคะมีอยู่ทั่วโลกเลยนะคะแล้วก็ประเทศไทยก็มีอยู่ทั้งหมดสี่ภาค นราธิวาสอยู่ในภาคสามสามสามศูนย์นะคะของโรตารี่สากลนราธิวาสมีหนึ่งสโมสรนะคะซึ่งปีนี้เป็นสโมสรนี้ดิฉันเป็นนายกในปีนี้นะคะในปีบริหารนี้นะคะ หลักๆนะคะที่เรามาทำงานก็คือบำเพ็ญประโยชน์ให้กับชาวบ้านชุมชนนะคะให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะแล้วก็แน่นอนค่ะปีนี้อุทกภัยนะคะบ้านเรานราธิวาสเกิดทั่วทุกที่ทางสโมสรของเราก็ได้รับเงินจากประเทศไทยนะคะเป็นสโมสร เป็นศูนย์โรตารี่แห่งประเทศไทยแล้วก็โรตารี่ทั้งสี่ภาคนะคะที่รวมกันทั้งประเทศเอาเงินมารวมแล้วก็มาช่วยชาวบ้านพวกเราทุกคนอัลฮัมดุลิลละห์นะคะที่วันนี้เงินก้อนนั้นส่วนหนึ่งมาได้ช่วยชาวบ้านที่นี่นะคะก็เป็นธารน้ำใจโรตารี่สู่ชาวนราธิวาสนะคะก็ขอขอบคุณนะคะผู้ประสานงานในวันนี้นะคะก็คือพี่ยุทธนะคะเจ้าของพื้นที่นะคะท่านธีรยุทธเนื้ออ่อนนะคะแล้วก็ขอขอบคุณ ท่านผู้ประสานงานในพื้นที่ด้วยเช่นกันนะคะถ้าไม่มีท่านทั้งสองก็เราก็ไม่ไม่ไม่ได้เข้ามาในพื้นที่นี้แล้วก็ขอขอบคุณการอำนวยความสะดวกนะคะจากท่านผู้กำกับนะคะ ที่ที่เป็นเจ้าของพื้นที่ของอำเภอยี่งอนะคะวันนี้นะคะก็งานในวันนี้นะคะก็ เราจะมาช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบในน้ำท่วมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ นิดๆหน่อยๆแต่เราก็มาให้ด้วยใจเต็มร้อยนะคะก็ขอให้ทุกท่าน ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยดีนะคะเราก็ขอดูอาว่าปีหน้าหรือว่าปีต่อปีต่อๆไปขอให้พวกเราไม่ได้เจอภัยพิบัติแบบนี้นะคะอินชาอัลลอฮ์นะคะขอให้ทุกท่าน ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วก็ในการงานทุกท่านนะคะมีสุขภาพแข็งแรงขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ
อะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์คือกะชื่อฮายานิโกะแต่เป็นแพทย์ประจำตำบลยี่งอ แต่ชาวบ้านจะเรียกว่ากะดะ ก็ต้องขอขอบคุณทางผู้กำกับและก็ทางสโมสร
โรตารี่
โรตารี่ ที่ ได้ดู อย่างก็คือ นึกถึงชาวบ้านในจุดนี้ซึ่งทุกปีไม่ถึงขนาดนี้ค่ะที่ผ่านมาบ้านกะนั้นไม่เคยเข้าพอมาปีนี้เราก็ไม่ได้เตรียมอะไรเลยไปช่วยชาวบ้านก่อนกลับมาบ้านเต็มค่ะก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะที่ได้มาดูแลจุดนี้อย่างน้อยคือกำลังใจของชาวบ้าน ค่ะที่ได้มีใครมาดูแลก็อัลฮัมดุลิลละห์ค่ะก็ทางกำนันก็ ก็ไปรับ ไปไปอวยพรท่านผู้ว่ากับทีมงานอำเภอก็เลย
มีอะไรจะกล่าวมากนะครับเขาก็มีคำกล่าวอยู่ว่า
ไม่เป็นไร
โอเคครับผู้ให้ ย่อม เป็น อันเป็นที่รักของทุกๆคนเพราะนั้นเพื่อเป็นเกียรติกับสโมสรโรตารี่นะครับ ขออนุญาตช่วยปรบมือให้กับผู้ให้หน่อยครับ
เดินออก
เดินวันเลย
สโมสรโรตารีเป็นองค์กรนักธุรกิจและผู้นำด้านวิชาชีพจากทั่วโลกผู้ซึ่งให้บริการเพื่อมนุษยชาติสนับสนุนมาตรฐานจริยธรรมในทุกวิชาชีพและช่วยส่งเสริมไมตรีจิตและสันติภาพในโลกโรตารีเป็นสโมสรบริการแห่งแรกของโลกก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้า ที่นครชิคาโกรัฐอิลลินอยส์ประเทศสหรัฐอเมริกาปัจจุบันมีสมาชิกครอบคลุม หนึ่งร้อยหกสิบหก ประเทศทั่วโลกโรตารีมุ่งมั่นดำเนินงานใน หก สาขาเป้าหมายเพื่อสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศปรับปรุงคุณภาพชีวิตและสร้างโลกที่น่าอยู่ขึ้นสนับสนุนการสร้างสันติภาพระหว่างประเทศและการขจัดโรคโปลิโอให้หมดไปจากโลกนี้ ส่งเสริมสันติภาพโรตารีสนับสนุนการสื่อสารกันเพื่อสร้างความเข้าใจทั้งภายในประเทศและระหว่างประเทศ
ก็วันนี้นะครับเรา เราได้มาเยี่ยมหมู่บ้านกูเลงนะครับก็ บรรยากาศตอนนี้ก็จะเป็น วุ่นวายมากครับก็ มีชาวบ้านกำลังรับ ที่นี่จะเป็นที่ น้ำน้ำป่าไหลหลากลงมาจับของคุณสโมสรโรตารี่นะครับที่ เห็นถึงชาวบ้านที่กำลังเดือดร้อนแล้วก็ลงมาช่วยเหลือ ชาวบ้านที่หมู่บ้านกูเลงนะครับ ครับ ก็ณสถานีนะตอนนี้นะครับก็ร่วมด้วยกับ สภาเด็กและเยาวชนจังหวัดนราธิวาสมาช่วยมาช่วยเหลือชาวบ้านที่นี่นะครับก็ร่วมบ้านพักเด็กกับ ทีมงานหลายๆคนนะครับก็ บรรยากาศนะครับ
อ่าครับ ร้านปีนังเทรดดิ้งนราธิวาสมอบของนะครับ อ๋อนี่เกือบจะ ตอนนี้
ค่ะก็ขอบคุณสโมสรโรตารี่นะคะ แล้วก็คณะที่มาเยี่ยมนะคะ ก็ สภาพบ้านนะคะ ก็คือหลังจากที่โดนน้ำพัดไปนะคะ ก็คือบ้านเนี่ย มีกำแพงแตกร้าวนะคะ แล้วก็ คานบ้านเนี่ยก็คือลอยขึ้นมานะคะน้ำมันก็เลยวนมาบริเวณนี้ค่ะ
น้ำพอดีเลย
มันก็เลยแรง
เคยเข้าไหมคะ น้ำเคยเข้าไหมคะ
น้ำเคยเข้าบ้านแต่ว่าเข้าแค่น่อง คุณตาข้างบ้านอยู่มาแปดสิบปีเขาบอกเขาไม่เคยเจอน้ำแบบนี้ค่ะ
แสดงว่ารอบ
แปดสิบปีเลยนะคะ
บาดเจ็บค่ะ
ขอเป็นกำลังใจนะคะ
ตรงนี้ต้อง
สู้ๆนะคะ
สู้ๆครับครับสวัสดีครับ
ในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาเนี่ยเป็นเส้นทางตรงนี้เป็นเส้นทางที่น้ำท่วมน้ำท่วมมาก
ครับ
นะ บางทีไม่ไม่กล้าวันนั้นน่ะหน่วยทหารเล็กก็มา มาอยู่บนถนนแต่ว่าจะไปช่วยไม่กล้าเพราะว่าเส้นทางที่น้ำมันแรงมากว่าตรงนี้ที่ผมกล่าวเมื่อกี้ตรงนี้เป็นน้ำมันแรงแรงมากคือนั่นนะพวกเราทีม ทีมหมู่บ้านแล้วก็วันนั้นเอาทีมทหารนะของหน่วยนยมาช่วย มาไปนอน นอนไม่ได้นอนนะ นี่นเห็นน้ำ
นี่ถ้าถ้าชาวบ้านเขาเรียกว่าตำบลอะไรครับ
ตอนนี้ตำบลยี่งอบ้านโกเลงหมู่ที่สองตำบลยี่งอเนี่ยขึ้นข้างบนน้ำระดับ
อ๋อครับผม วันนี้นายกสโมสรโรตารี่มาเยี่ยมนะครับมาเยี่ยมมาตรวจดูแล้วก็หลังจากให้ อ่าของแต่บ้านไม่เสียหายไม่มีใครบาดเจ็บนะครับ หมายถึงว่าล้มมาอย่างนี้เลยฮะ
ครับ ก็ก็เนี่ยคงบ้านมันอยู่อยู่
อ่าพอดี พอดีเห็นกล้องเห็นกล้อง อ๋อ
คือ
บ้าน
คือมัน
ทางแบบนี้ลูกไม่ได้อยู่แล้ว
โอ้แล้วแล้วก็มันไม่มีใครอยู่สักคนเลยใช่ไหมแล้วอยู่ไปอยู่ไหน
หนีไปอยู่บ้านญาติหมดแล้ว
อ๋อหนีแล้วรู้ว่าน้ำมาก็หนีแล้วนะครับ
หนีแล้วคือจะหนีทุกปีนะนะตรงนี้มันจะผ่านมาทุกปีแต่ไม่รู้ว่าปีนี้มันจะลึกกว่าทุกปีไง
ครับ อ๋อแต่ไม่รู้ว่า ในรอบ แปดสิบ ปีไม่เคยวอนถึงผู้ใจบุญที่จะอยากที่ช่วยเหลือก็เรียนเชิญนะครับอำเภอยี่งอนะครับแล้วก็วันนี้ นายกสโมสรโรตารี่นะครับได้มาร่วมให้กำลังใจกับผู้ประสบเหตุที่อำเภอยี่งอนะครับ
ก็เป็นกำลังใจให้กะนะคะ ก็ ให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้นะคะ น้ำท่วมปีนี้อาจจะเป็นรอบหนักสุดในรอบ แปดสิบ ปีนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ขอให้สู้นะคะ
นะครับ
สู้ต่อไปนะคะ
ครับ
เป็นกำลังใจนะคะ
โอเคครับก็มีความโชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะครับบ้านก็ล้มเสียหายไปนะครับก็ขอให้ ทุกคนโชคดีนะครับที่นี่คืออำเภอยี่งอบ้านกูเลงอำเภอยี่งอโอเคครับ
มาสำรวจ
อ่ากำนันอะไรก็มาดู
ก็ร่วมด้วยช่วยกัน
แต่เป็นความโชคดีที่ผู้ใหญ่บ้านกำนันอบต เจ้าหน้าที่ตำรวจมาดูแลกันนะก็ก็ไม่ทอดทิ้งพวกเรานะครับครับครับขอบคุณมากครับเป็นภาพไวรัลเลยเป็นภาพที่
ห้าวันที่นี่เป็นพื้นที่ บ้านกูเลงนะคะอำเภอยี่งอนะคะจังหวัดนราธิวาสนะคะ
เรามาเจอตัวจริงแล้วครับบ้านจริงตัวจริงแต่คนเล็กไปไหนแล้วคนเล็ก
ค่ะ มาเจอ ค่ะขอบคุณนะคะ ทาง ผู้ว่าการภาคนะคะดรชัชวาลเตละวานิชและแอนพนิตาเตละวานิชนะคะแล้วก็ เพื่อนนายกร่วมรุ่นหนึ่งหนึ่งเก้านะคะแล้วก็อดีตนายกรุ่นหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามนะคะอ่าแล้วก็ยังไม่พอนะคะยังมีส่วนภาคนะคะเป็นทางภาคสามสามหกศูนย์ สามสามห้าศูนย์แล้วก็สามสามสี่ศูนย์นะคะที่สนับสนุนเงินแล้วก็ยังไม่พออีกนะคะผู้สนับสนุนเงินรายใหญ่นะคะที่มาบริจาคครั้งนี้ก็คือศูนย์โรตารี่แห่งประเทศไทยนะคะก็ขอขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายนะคะที่มาร่วมด้วยช่วยกันทานน้ำใจสู่ชาวนราธิวาสเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมค่ะขอ
พูดพร้อมกันขอบคุณครับพูดกันหนึ่งสองสาม
ขอขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณ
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 ครับ
มากต่อแก
อืมอืม ช่วยช่วยกันนะ
ช่วยกัน
อืมอืม
สโมสรโรตารี่นราธิวาสเรามีทั้งคนไทยจีนแล้วก็อิสลาม
ใช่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 
ซึ่งเราทำงานร่วมกันท่ามกลางความ ความไม่สงบบ้านเรานะ
อืม
แต่ว่าความพหุวัฒนธรรมของเรานี่เป็นอะไรที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นที่สุดในประเทศไทย
อืม
อ่าแต่ยิ่งตอนนี้ปีนี้นายกเป็นอิสลามที่ใส่ผ้าคลุมคนเดียวในประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลก
เดี๋ยวเราจะถ่ายเลยใช่ไหม
ทั่วโลก นะคะนายกมาด้วยกันหลายคนเลยนะคะก็จะมี สภาสภาเด็กและเยาวชนนะคะก็มาช่วยนะคะให้เด็กๆแนะนำตัวนิดนึงนะคะแล้วก็จะมีทีมงานของนายกด้วยนะคะสามท่านนะคะที่มา
สวัสดีครับผมนายอลิมันเกมะนะครับ เป็น คณะบริหารสภาเด็กเยาวชนจังหวัดนราธิวาสครับ
สวัสดีครับ ผมนายอับดุลสลามรายการมิลา เป็นคณะบริหารสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดนราธิวาสครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายสุสิทธิ์ยากลนะครับ เป็นรองประธานสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดนราธิวาสครับผม
สวัสดีครับ ผมชื่อนายสนาดีดอเลาะนะครับ เป็นคณะบริหารของสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดนราธิวาสนะครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายอาริซันแกมะนะครับเป็นคณะบริหารสภาเด็กจังหวัดและเยาวชนสภาเด็กจังหวัดนราธิวาสครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายยูกิสมีเตียมามะนะครับ เป็นคณะบริหารสภาเด็กจังหวัดนราธิวาสครับ
สวัสดีครับ ผมนายมูฮัมหมัดไซฟูปูนูเป็น คณะบริหารสภาเด็กและเยาวชนครับ
จะเป็นวาระเร่งด่วนนิดนึงนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ทางสโมสรโรตารี่นราธิวาสนะคะมาช่วยเงินมามาช่วยเหลือเป็นของทางภาคนะคะก็ได้อนุมัติเงินสนับสนุนเป็นเงินมูลนิธิช่วยเหลือกันในจำนวนเงินสองหมื่นสนับสนุนจากมียอดเข้ามาเรื่อยๆนะคะรวมจังหวัดปัตตานียะลานราธิวาสนะคะกว่าจะได้หนึ่งถุงอ่ะรวมเก็บหมดเลยค่ะทุกจุดเลยนะคะซึ่งตอนนี้ไม่มีของเลยที่จะใส่ถุงยังชีพอ่ะแล้วก็คิดว่าตอนนี้ในนราธิวาสน่าจะเพียงพอแล้วอ่ะกับชาวบ้านอ่ะเดือดร้อนหนักมากไม่มีหม้อหุงข้าวหม้อหุงข้าวลอยแบบน้ำจะหุงข้าวไม่ได้ถุงยังชีพที่เราให้ไปอ่ะ ก็เป็นข้าวสารอ่ะมันไม่สามารถที่จะกินได้หม้อหุงข้าวเขาก็อยากได้ที่นอนก็ไม่มีทีนี้เราจะต้องมาประชุมร่วมกันว่าตอนนี้เงินที่เรามามีแล้วอยู่ที่ประมาณเท่านี้นะคะ
อบต. อาจจะมี มีส่วนเสนอครับเผื่อว่าเอามาช่วยเหลือชาวบ้านนะครับแค่ค่าขนส่งแต่ข้าวสารฟรีอยู่แล้วครับ
ค่ะ
ขอขอเรียนเชิญความเห็นท่านนายกอบต.
ความเห็นส่วนตัวนะฮะแต่ยิ่งเอาไม่ถึงขั้นว่าหนักนะถ้าเกิดว่ามีของของที่เพียงพอก็คือถ้าแจกเนี่ยทางยี่งอเนี่ยคือมันเสียอย่างหนึ่งชาวบ้าน ถ้าได้คืออยากจะได้ทุกคน นะอบตจะเป็นลักษณะอย่างนั้น
ก็ขอบคุณนะครับ ทีนี้เรื่องของข้าวสารเนี่ยค่าขนส่งกับกับวัสดุเนี่ย ถ้าวัสดุมาเป็นร้อยเนี่ยค่าขนส่งมันไม่น่าจะเป็นปัญหา คือเราคุ้มกว่าถูกไหม
ของข้าวสารนะคะถ้าสมมติว่าเราได้รับมาจากสามสามสี่ศูนย์แล้วนะคะทางผู้ใหญ่ฝั่งเขาอะค่ะจะลงมาเองนะคะป้าย
กว่าที่เราจะไปซื้อ ก็ดีก็ดี
ป้ายเขาก็จัดการมาเองนะคะ
พาก็ลงพื้นที่เลยไม่มีปัญหา
ค่ะเขาจะลงพื้นที่มามอบพร้อมกับเราทีนี้ เอ่อเราอยากจะไปมอบหน้าค่ายเลยค่ะ
ค่ายหน้าค่ายเลยใช่ไหมอ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวประสานผู้การค่าย
ค่ะ
อำนวยความสะดวกให้
โรตารี่นราธิวาสเรียนนายกก่อตั้งเรียนอดีตนายกทุกๆท่านแล้วก็สมาชิกตรงนี้ก็ขอให้ประชุมแบบ ขอคิดว่ารวบรัดนิดนึงนะฮะจะได้ได้ประชุม
รวบรัด แล้วก็พยายามจะหางบเพิ่มจากทางภาคสามสามสามศูนย์ของเรานะคะให้หาเงินมาสมทบตรงนี้ถ้าได้จำนวนมากที่สุดก็ยิ่งดีนายกจะรีบประสานงานอย่างเร็วที่สุดค่ะขอขอบพระคุณค่ะวันเด็กนะคะซึ่งเราเคยประชุมไว้แล้วนะคะว่าเราจะจัดวันเด็กร่วมกับหน่วยงานอื่นนะคะซึ่งเราจะให้ พี่อิ๋วกับพี่ยุทธนะคะประสานงานตรงนี้นะคะเราจะไปร่วมตรงไหนยังไงเดี๋ยวให้ท่านสรุปให้เราอีกทีหนึ่งก็ได้ค่ะ
ท่านนายก อบตแล้วก็นายกสโมสรโรตารี่นราธิวาส ครับเรื่องที่เราทีนี้ เราจะตั้งงบยังไงเราจะไปมอบอะไรบ้างในส่วนตรงนั้นเนี่ย แล้วก็เมื่อคอยเต็นท์มาเราจะจัดเต็นท์ไหม ไปตีกรอบเหมือนที่ผ่านมาไหมเพราะจะมีค่าจ่ายมีของมีอะไรหลายๆอย่าง จะมีของกี่ชิ้นกี่ชิ้นไปร่วมเราก็จะไปร่วมกับทางโน้น โดยที่ฝ่ายกำลังเราก็จะมีจากพวก นักวิทยุสมัครเล่นที่เขาเข้าไปในโน้ตมันใหญ่เยอะด้วย
คุณสมาชิกทุกท่านนะคะท่านนายกก่อตั้งนะคะแล้วก็สภาเด็กและเยาวชนนะคะทุกท่านขอบพระคุณมากๆเลยนะคะขอจบการประชุมนะคะ ในวันนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอถ่ายรูปหมู่ร่วมกัน